เริ่มตั้งแต่เข้ามาเลยเนาะตั้งแต่หน้าร้านเลยรู้สึกว่าช่วงเข้ามานี่บรรยากาศของหน้าร้านน่ารักนะครับดูแล้วอบอุ่นแล้วก็เย็นสบายตาดีมากในเรื่องของหน้าร้าน ภายในร้านนะครับเข้าไปดูแล้วรู้สึกอบอุ่นบรรยากาศดีมากอยู่ริมน้ำด้วยนะครับเข้าไปแล้วพนักงานได้ต้อนรับกล่าวทักทายรู้สึกว่าอบอุ่นดี เมนูอาหารวันนี้ได้ทานหลายอย่างนะครับก็คือมีทั้งปลาทอดปลาทอดน้ำปลานะครับแล้วก็ทางห่อหมกหมูฮ้อนะครับ แล้วก็อื่นๆแต่ว่าที่ติดใจที่ชอบก็คือปลาราดพริก นะครับแล้วก็กับหมูฮ้อนะครับซึ่งทานแล้วรู้สึกว่า หมูเนี่ยไม่แข็งนิ่มมากนะครับเคี้ยวอร่อยทานกับข้าวร้อนๆที่นี่ตัวข้าวก็หอมอร่อยนะครับทานแล้วรู้สึกอร่อยมากนะครับโดยส่วนรวมแล้วผมว่า2เมนูนะที่ผมทานไปนะผมชอบตัวนี้เลยเชิญชวนนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองทานอาหารประเภทนี้ลองดูนะครับมาทานที่ร้านในเหมืองนะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีทั้งบรรยากาศนะครับทั้งตัวร้านอาหารแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่นี่ก็รู้สึกว่าน่ารักสำหรับผมนะประทับใจมากเลยครับครับ